มาถึงก็เจอตัวนี้เลย
ที่ไหนมาลัยฟาร์มใช่ไหม ตัวไหนซัมเมอร์นี่ นกกระตั้วเหรอ
ตัวใช่
ใช่ตัวนี้นกกระตั้วเอาไปกันต่อเลย
เอาในน้ำด้วยนะ
เอ้า
มันออกมาจากรั้วตรงนั้นแล้วก็นอนในน้ำอ่ะ
อ๋อ <laughs> ซัมเมอร์ดูดิเขาให้น้ำตกใส่หัวเขาด้วยนะ สองตัวเลยเขาชอบนอนน้ำตกใส่หัว ป้าไปกันต่อเลย อันนี้พี่แกะนะครับ เอ้ยให้ทีละอันสิซัมเมอร์ แกะเยอะแยะเลยนะครับ น่ารักไหมเอ่ย donkey donkey
แม่ไปบ้าน แม่ไปบ้านอูฐ อันนี้อูฐกับกวางครับ
ไหน ไหนอันนี้เหรอ ตัวนี้อูฐ อันนี้กวางซัมเมอร์ น่ามีเขาเห็นปะ กวางเรนเดียร์เหรอ อ่ะเรียก อูฐอูฐอ่ะ
อูฐชอบกินกระป๋องเพชรใช่ไหมอุ้ยตอนนี้ก็
อ้าวอูฐกินกระบองเพชรเหรอ
อ๋อ
เอาแครอทแครอทแครอท
ดำมาเดลี่กินเลย
หงนะครับ อยู่กับปลาเพียบเลย เขากินที่ตะกร้าเลยเหรอครับ
ไม่เป็นไรไปหาสัตว์ตัวนั้นดีกว่า
โอ้ย แต่เมื่อตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยลิงกังนะครับน้องๆตัวนี้ อุ้ย เร็วมากเลย ตัวนี้ ดูตัวนี้สิอาซิเป็นยา ใช่ไหมเมียแคทใช่ไหม แพะนะครับ ไอตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
จระเข้ไม่ใช่ alligator
เอาเหรอตัวอะไรซัมเมอร์นี่ตัวอะไรอ่ะ แมวไทยป่ะ เนี่ย ทำไมลายมันแปลกๆอ่ะ
ลายเหมือนเสือเลย
ตัวอะไร
งูเหลือม
ไหนไปดูสิ งูเหลือมเหรอ
แต่ตัวนี้
เฮ้ยตัวอะไรโอ้ โหดูฟันสิครับน้องๆ
อันนี้คือตัว alligator
อุ้ยฟันแหลมเฟี้ยวเลย อ้าวทำไมตัวนี้ตัวสีเหลืองอ่ะ
มันจะ อ๋อมันทำตัวไงพ่อกัด
มันพรางตัวเหรอ
ใช่
จระเข้เผือกเปล่าตัวเนี้ย
เฮ้ยมันขยับ
โอ้ยมัน เดินเข้ามาหาป๋าโอ้มันชูปากแล้ว
จะกัดแล้วมันจะกัดแล้ว
มันจะกัดแล้ว
ลูกกระต่ายนั่งอยู่นั่งนะมันนอนอยู่
ไหน เอาป่าไหนพาป๋าไปดูสิ ไหนลูกกระต่าย น้องๆเรามาดูกันสิโอ้ลูกกระต่ายเหรอ โอ้ตัวเล็กเลย เอ้าแล้วไหนแม่เขาว่า น้องซัมเมอร์จะไปทำอะไรครับ ตกจระเข้
ใช่ ป๊าป๊าไปตกตัวเล็กฉันไปตกตัวใหญ่ตัวเล็ก
อ๋อป๋าไปตกตัวเล็กฉันไปตกตัวใหญ่
เออเธอไปตกตัวใหญ่ฉันไปตกตัวเล็ก
3 ไม้50 บาทนะครับ เดี๋ยวเรากำลังไปตกจระเข้กันแล้วนะครับ
อันนี้
ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกจระเข้กันนะครับไปเลย อ๋อซัมเมอร์ เนี่ย เอาตกแล้ว นี่ซัมเมอร์ดู
ไม่กินอ่ะ
โอ้ย ไหนถ่ายจระเข้ดิ เดี๋ยวนะ โอ้ก็ตกติดแล้วตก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 เยี่ยเยี่ย
อ๋อ
เยี่ย ติดแล้วแค่ติดแล้ว เอ้ย
ทำไมปล่อยอ่ะ
แล้วปล่อย ไป กิน เอ้ย ติดเลย โอ้ยติดแล้วซัมเมอร์ดึง ซัมเมอร์ดึงเลยครับ <laughs> แล้วซัมเมอร์กลัวอะไรอ่ะ ดึงขึ้นมาเลย เสร็จแล้ว ซัมเมอร์ตัวอะไรอะ Lion King เหรอ ลาสิเพนยาตัวนี้ป่ะ ไอ้ซัมเมอร์กลัวอะไรอ่ะเมื่อกี้อยากจะเข้าอยู่อ่ะ
มาดูคุณแม่ป้อนนะ เห็นไหมลิซ่า
ซัมเมอร์มาป้อนสิ
เห็นไหมพอเรียกกินใช่ชื่อลิซ่าครับ ลูบได้ป้อนอาหารได้เลย
ซัมเมอร์เดินเข้าไปลูบสิครับ
มาลูบแล้วเรามาลองลูบได้ เชื่องเห็นไหมคุณแม่ป้อนอาหารละลายเลย
นั่นน่ะ
ตัวนี้ชน เชื่องเหมือนกันแต่ซน เขาชอบเด็กไซส์เรามากเลยชอบพี่เล่นด้วย
อ๋อ
เหมือนตอนที่เราไป
ใช่
ซัมเมอร์ลูบเลยครับลูบเลย
ใช่ลูกได้เก่งมาก
นั่นเลยลูบหัวได้ไหมซัมเมอร์ลองลูบหัวสิ ทำไมดูกลัวจังอะ ไหนเราไปถ่ายใกล้ๆใกล้ๆกันไหม
โอ้ยเชื่องจัง
โอ้ เนี่ย
ว้าว
ตัวอะไรอะ
กบ
แล้วทำไมตัวมันกลมๆมา อุ้ยทำไมฟ้าไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอะ
ข้างๆกบมีตัวอะไรลิง
ไหน
สนตัวหนึ่งด้วยนะ
เอามีตัวอะไรอะ อันนี้มาโมเสกไหมอะซัมเมอร์
ใช่มันโมเสสแต่ นะ เออป๊าป๊าทำไมมันมีหญ้าอยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อมีตัวอะไรไม่รู้ ซัมเมอร์ จะไปนั่งกับตัวนี้ไหมเพราะว่าตัวนี้เอาแน่เลยเนี่ย มาลัยฟาร์มตอนนี้มีสิงโตแล้วนะครับ นี่นะครับ กิจกรรมตกสิงโต ตัวนี้ไม่ใช่จิงโจ้ใช่ไหมตัวนี้เป็นวอลบี้เหรอ ตัวมันเล็กๆนะ น่ารักเปล่า
ถ้าจิงโจ้มันจะตัวใหญ่
เอาเหรอ
วาลาบี้จะตัวเล็ก
ซัมเมอร์ตัวอะไรเนี่ย
นกแคสโลลี่
เอา คาสโลวารี่เปล่า ตัวเนี้ย Speed King
ตัวนี้ที่
Speed King
ตัวนี้ใช่ไหมที่เจอในสวน
ปาให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ ครับ
แล้วไข่นกกระจอกเทศเอาไปทำอะไร
<laughs> เอาไปเก็บสะสมไง
หรือว่าเอาไปเลี้ยง
บาย bye bye ก่อน bye bye กลับแล้วนะครับสวัสดีครับ